ทำไมต้องทำท่าอย่างนั้นด้วยอ่ะกลัวมันกระโดดกัดเหรอ
เออ
ครับสิ
ครับ
อร่อยแล้วเหรอ
ใช่
ไปเรียกเปิ้มมากินไหม
เปิ้ลกินไหมโคตรอร่อยเลย ไม่อร่อย ไม่
แอบตรงนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องหรอกน้องน้องไม่กินลูก
พ่อพ่อต้องเชื่อฟังพี่ไม่งั้นพี่จะให้กินนะ ไม่กิน ไม่กิน
อ่าไม่กินไม่กิน
ถ้าเปิ้ลไม่เชื่อฟังพี่พี่จะให้เปิ้ลกินนะ ถ้าเปิ้ลไม่เชื่อฟัง น้ำหนักมัน
เอามา ไม่กินก็ไม่กินไม่ไม่บังคับคุณพ่อแค่อยากให้ลองชิมดู คุณพ่อก็กลัวเมื่อก่อนอ่ะ
ตอนนี้พี่ก็กลัว
คนงานก็ทำให้คุณพ่อเลยลองชิมดูอืมดู
ไม่กินนะสัมภาษณ์หน่อยครับคุณเจมส์สัมภาษณ์หน่อย
ไม่อะไรลูกไม่กินออกมาเลย
เป็นอะไร
คุณพ่อไม่ได้บังคับมาเร็ว
เป็นอะไรครับ
ก็มา
เป็นอะไร พี่บอกว่าเป็นอะไรทำอะไรพูดเลย
ผมไม่ชอบกินน้ำครับ
เอาไปกินนี่แหละนี่มันต้องถือให้กินวะว่าต้องเชื่อฟังพี่ไม่งั้นพี่จะ
นี่อย่าไปบังคับ
ไม่กินยังไงก็ไม่กิน
ไม่กินไม่กินไม่ว่าอะไรคุณพ่อ.